ส่ง quest ไปให้ไว แบบติดจรวดต้องมา map นี้ โอ้โหเยอะเยอะเยอะโอ้โหเยอะเยอะเยอะติดเลยติดติดหนอนเนี่ยแหละนะครับต้องระวังนะ อ่าเราจะตายเพราะหนอนนะเอ้ยมันมีหนอนอยู่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหลายคนอาจจะอยากส่ง quest ป้ายให้ไวใช่ไหมครับแน่นอนนะตอนนี้ quest ป้ายที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามก็คือ High Orc ครับผม แต่ที่นี้นะครับ เราจะมา High Orc เหมือนกันแต่เป็นอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ Underbara ที่ดันออกนะมาเดินมาชั้นที่สามนะแล้วก็มาจุดนี้นะครับซ้ายล่างเลยนะดูจาก map นะครับเห็นไหมที่ผมยืนอยู่นะก็คือซ้ายล่างตรงนี้ มันจะมี warp เตรียมเข้าไปนะครับที่นี่ถามว่าได้เร็วแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมลอง test ไปวันก่อนแล้วคร่าวๆก็คือ monster เยอะมาก ถ้าไม่มีคนลากนะ ซึ่งคนก็ลากเยอะอยู่นะครับ มาแต่ว่าถ้าเกิดไม่ว่าคุณจะเล่นคนเดียว ก็คือต้องเป็น Knight นะครับแต่ถ้าเล่นเป็นกลุ่มก็สามารถจะเล่นเอ่อเป็นทีมได้อาจจะมี wizard นะครับสักหนึ่งคน priest สักหนึ่งคนแล้วก็ปาร์ตี้รวมๆกันก็น่าจะเออน่าจะดีอะน่าจะดี <laughs> อ่ะก็คือสองแบบนะเพื่อนๆแล้วแต่เลยแต่เนี้ยผมจะมาแบบลองฉายเดี่ยวดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนคืนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆในกิลด์นะครับหรือว่าเออคนอื่นๆนะครับที่สนใจนะก็สามารถทักทายมาได้เราจะมาลงดันที่แห่งนี้นะครับ จะอยู่หรือจะไปจะหมู่หรือจะหรือจะเร็วหรือจะไวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคแป๊บหนึ่งครับ ใส่ skill พร้อม มา อันนี้ผมเคลือบมานะครับเคลือบน้ำด้วยเนาะโอเคไปดูกันครับเราตอนนี้ผมมี High Orc สี่สองตัวแล้วนะครับไปไป test มาเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเร็วมันไวแค่ไหนนะไป เห็นไหมเมื่อกี้ก็มี Knight มานะครับ อ่ะลองดูนะครับว่ามันเยอะหรือเปล่านะครับดูนะครับลากไป แต่ข้อเสียของที่นี่อันเดียวเลยก็คือถ้าเกิดมันเจอไอ้ตัวเนี้ยหนอนเนี่ยเยอะๆนะครับเราอาจจะต้องหยุดล่าก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวตายนะครับ อ่ามา แล้วก็วิ่งเงี้ยแหละนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันเยอะ มันเยอะพอไหมนะ ดูกันปุ๊บ อ่า โอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ผมอีกจอนึงจะตายเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ต้องเป็น Knight สายโบนะหรือว่า bandit ก็ได้นะครับลากไปอ้าวชนกันเข้าไป นี่แหละนี่แหละถ้าเกิดมีคนเยอะก็ จะลากชนกันนะ เออใส่เสื้อกร เอส พี นะครับก็เลยอาจจะทำให้ เอช พี มันจะไม่มีโมดนะไม่มีโมด เพราะยิ่งเราลากเยอะน่าจะประมาณ ถ้าสามตัวขึ้นไปก็คือ เอช พี มันก็จะกลับคืนมาแล้วนะครับ อ่าดีป่ะดีป่ะดีนะ เนี่ย ถ้าเกิดใคร Knight ที่มีวิทนะครับน่าจะลากได้เยอะนะครับลากได้เยอะ เนี่ยแม้เราลากทีละห้าตัวสิบตัวได้แบบสบายๆนะครับอ่า อ่าโอเคครับปึ๊บ มา เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับ รับลากอ่าถ้าลากรอบละสิบตัวแล้วก็สิบรอบ โอ้โหไหวเว้ย แต่ถ้าคนเยอะก็น่าจะลากได้ไม่กี่ตัวนะครับ จะบอกว่าไม่กี่ตัวก็หลายตัวอยู่นะเพื่อนนะ เนี่ยเนี่ยถ้ามีตัวนี้นะครับ เออเราอาจจะต้องปั๊มนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะ มา อุ้ย มาไปลุย โหกระตุกนิดนึงครับ ขออภัย เปิดสามจอนะ เพราะว่าผมเอาเคลือบด้วยเนาะ ไป โอ้โหโอ้ยมัน แป๊บเดียวนะ เมื่อกี้เราอยู่ สี่สิบหก ใช่ป่ะเพื่อน สี่สิบหก นี่ลากสามทีและ สาม สามสี่ทีนี่คือ จะได้ส่ง quest แล้วอะเอ้ย โหดมากนะครับ โอ้โห อย่างไวนะ อย่างไวนะครับ เรียกได้ว่าที่นี่น่าจะเป็นที่ฮอตฮิตนะสำหรับสาย Knight นะ หรือว่าเป็นกลุ่มปาร์ตี้ใหญ่ๆนะครับ ก็น่าจะมาที่นี่กันได้แบบสนุกสนานนะเพื่อนสนใจก็อย่าลืมลองแวะมานะครับ อันนี้ผมมาพามาเขาเรียกว่าอะไร พามาเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูนะว่าเออมันลากได้ไหมนะครับ แล้วก็ขึ้นไวหรือเปล่านะครับ เอ้า level up อีก <laughs> โอ้โห เยอะเยอะเยอะโอ้โห เยอะเยอะเยอะติดเลยติดติดหนอนเนี่ยแหละนะครับ ต้องระวังนะ อ่า เราจะตายเพราะหนอนนะเอ้ย มันมีหนอนอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ไม่ทันเห็นมัน โอ้โห นึกว่ามันตายแล้วนะครับ เกือบไปแล้วไหมล่ะ นั่นแหละปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าวิทย์ ตอนนี้ผมยังไม่มีวิทย์นะ ถ้ามีวิทย์นี่ โอ้โห ลากมันเลยนะผมว่า เอ้า มีนายตายแล้ว <laughs> นี่แหละจะต้องระวังนะ เพราะว่ามันจะมีตัวนี้ครับ ก็คือ เอ่อ ตัวหนอนดินเมื่อกี้ ถ้ามี ถ้าไม่ใช่หนอนดิน โอ้ คือถ้าเราเจอ เอ่อ ตัว ตัวหนอนเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องหยุดก่อนนะ เพราะว่ามีโอกาสตายสูงนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันมานะ มันตีเร็วนะ ตีเร็วแรง แซงทางโค้ง อ่ะ แต่ถ้าไม่มีผมว่าน่าจะลากได้ ได้เยอะนะ ได้เยอะนะครับ อ่า โอ้ เอ บี หมดแล้วครับ กำลังลากมันๆเลย <laughs> เอ้ย เอ้า สำเร็จแล้ว เพื่อนๆลืมดูนะครับ ตรงนี้เห็นไหม อ่า เราสำเร็จแล้วนะครับ โอ้โห ถือว่าโหดมากเลยนะ ไวมาก ไวมากนะครับ อ่า ผมก็จะวิ่งกลับมาตรงวาร์ปนี้ แล้วก็ อ่า เอา พรีส นะครับ มารอ เอ บี ตรงนี้ได้เลยนะ โอ้โห ไวมากนะครับ ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลย นี่แล้วก็ เอา พีซ มาไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูอีกสักรอบนึงนะครับ เราดูว่า อ่า เฮ้ย ผมลืมรับอันนี้ เดี๋ยว อ่า Merchant Build นะครับ อ่า เราก็จะทำการกดรับนะครับ เป็นป้ายเนาะ Under Balance นะครับ เอ้า ลืมกด <laughs> ต้องมากดรับอีก อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว มอนเตอร์ก็มา โอ้ เดี๋ยวนี้ เฮ้ย อะไรของแก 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 อ่ะมาเอสพีท เดี๋ยว พีท เอ บี ให้หน่อย ไป มาคราวนี้เราจะไปอีกรอบหนึ่งนะครับดูซิว่ามันเร็วแค่ไหนติดจรวดไหมไป กดคูณยังหวะคูณอยู่นะครับอ้าเพื่อนมา อ่าเราจะมาดูว่า มันติดจรวดอย่างที่ว่าแบบเมื่อกี้อาจจะฟุกหรือเปล่ามอนน้อยมันมันเยอะแบบฟุกฟุกหรือเปล่านะครับอ่ะ นี่เพื่อนก็ดูเอานะครับว่า มันเยอะไหมนะครับผมถือว่าดีเลยนะดีเลยนะ ถ้ามีวินี่โหลากกันยาวๆได้เลยนะครับผม อ่าแต่ก็แบ่งๆเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะครับบางทีถ้ามีคนเยอะนะครับเราก็อย่าไปลากคนเดียวเนาะอ่านะครับแบ่งกันแบ่งกันนะ มา ไป ถ้ามันน้อยก็วิ่งนะครับ <laughs> ถ้ามันน้อยก็วิ่งนะ ไป ลุย เร็ว อุ้ยอุ้ยเจอเจอตัวนี้ก็กำลังล่ามันมันเจอตัวนี้เซ็งเลยเนี่ยโอ้โหสองตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงตีมันก่อนโอ้โห เดี๋ยวไหมโอ้โหเจออีกแล้วเจอตัวนี้แล้ว เจอมันตลอดเลยเนี่ย ลากไม่มันเลยตอนนี้ อ่ะแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับก็มันจะได้บอกว่าเออมันตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ โอ้โหมาเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่เร็วเร็วเอาหมดแล้วเอาหมดเลยเอาหมดเลยโอ้โหโอ้โห อร่อย <laughs> อะไรวะเนี่ย ต่อต่อนะครับ โอ้ยตัวแมงนี่เยอะมากนะครับเพื่อนๆโอ้เขาลากอยู่นะ ไป โอ้โหเยอะ มาอย่าไปให้เสียอย่าให้เสียไม่อย่าให้มีแมงนะเว้ยอย่ามีแมงนะเว้ยอ่านั่นแหละกี่ตัวแล้วสิบ สิบกว่าตัวเอาจัดเลยป้าบโอ้โห อะไรวะเนี่ย หัวเราะอะไรวะเนี่ย ไป โอ้โหแบบเดียวห้าสิบเก้าตัว แล้วก็อ่าถ้าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ย ก็ไม่ใช่ไนท์จะมาได้เปล่าวะอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องรวมฟอร์มปาร์ตี้มานะครับสักห้าคน up up อะไรเงี้ยก็น่าจะไหวอยู่นะครับเป็นปาร์ตี้ยืนเนาะหรือว่าถ้ามี Knight เยอะๆอาจจะให้แบ่งทีมกันก็ได้ครับปาร์ตี้ยืนนะอีกส่วนหนึ่งอาจจะ wing นะครับเพื่อที่จะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ทั้งปาร์ตี้ยืนด้วยนะครับอ่าก็ต้องลองแบ่งกันหน้าที่กันดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดตามกดติดกดตามเลยวะเนี่ย <laughs> อย่าลืม กดติดตามนะครับแล้วก็ถูกถูกใจแล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น เอ่อรู้สึกแบบชุ่มชื่นหัวใจนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบเจอกันอีกในคลิปต่อๆไปอย่าลืมนะผมก็จะไลฟ์นะไลฟ์อ่าผมก็จะ stream นะครับในทุกๆวันนะอย่าลืมมาร่วมพูดคุยกันอยู่ใน live stream ได้ในช่วงเวลาค่ำๆนะประมาณสามทุ่มเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับหายออกเร็วมากโอ้โหติดจรวดกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าไปก่อนนะครับไป เฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวไปตีก่อนโอ้อะไรวะเนี่ย